เป็นเวลาประมาณ 5:30 นะคะตาก็รีบกินข้าวเพราะว่าตาจะได้ไม่ต้องขนของขึ้นไป นี่เป็นข้าวเที่ยงของเรา เอ้ยข้าวเช้าของเรา
Good.
นี่พี่ลูกหาบเขาก็เตรียมข้าวเที่ยงเดี๋ยวเขาจะขนไปให้เรานะคะ ตอนนี้นะคะก็ประมาณ6 โมงแล้วนะคะ มีแสงพอดีนะคะ ก็เราจะขึ้นเขาแบบ
แต่อะไรนะ แต่ไม่รอเลยเหรอ
ไม่ต้องใช้ไฟฉายแล้ว เดี๋ยวรอพี่ คนนำทางพาเราขึ้นไปค่ะ หายไปไหนเราก็ไม่รู้ค่ะ ปล่อยเรา ไว้กลางป่าดงดิบ
เขาชวนเรามาหักข้าวโพดอะไรเนี่ย
ขึ้นดอย30,000นะคะ ก็ ชันตลอดทางเลยจ้า ยังไม่ล่ามให้เราเลย ไหนใครบอกว่าชิลไม่มี
ตอนนี้คือ150ค่ะ
ไอ้สอง แสดงว่าออกกำลังกายบ่อย
นี่จุดพักจุดแรกของเรานะคะ
น้องชอบคนนี้ออกกำลังกาย
ขึ้นมาสักพักหนึ่งก็ลมแรงมากๆเลย ตอนขึ้นเขาหน้าก็จะสดๆหน่อยนะคะ นี่คือหน้าสดที่แท้จริงของตักนะคะ ใครไม่ไหวหลบไปก่อนนะคะ ช่วงแรกของการเดินก็จะเป็นป่ารกทึบอย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่มี ทางโล่งอะไรให้เราเลย แต่ข้างบนก็อากาศ ลมเย็นดี นี่เป็นน้ำตกที่เราไปเมื่อวานนะคะ นี่ แล้วก็มีหมอก วันนี้เหมือนฝนจะตกเลยนะ ฟ้าครึ้มๆ ไปต่อ แก๊งของเรานะคะ ครบถ้วนยังหน้าตาสดใส ถึงกันแน่นอนค่ะ30,000 <laughs> วิวสวย ไปต่อ ชันอยู่เด้อ บอกว่าทางข้างบนอันตรายนะคะ ก็น่าจะชันอยู่ ทางอย่างชันเลยเด้อ
ตรงนี้นะต้องช่วยกันดันนะ
วิวสวยนะคะ แป๊บ
ต้องจับเชือกมาทิ้งไหมดึง
เอาไม้หัวอีกข้างหนึ่ง
ชันมากเลยนะ
โอเค
วิวน้ำตกสวยมากเลยอะ เห็นน้ำตกข้างหลังไหมคะ นะคะ รีวิวทางยอด ดอยมะม่วง30,000นะ เราก็ต้องปีนเอาหินผ่านหินนี้ขึ้นไปนะคะ
ง่ายมากเลย
ปีนได้ปีนได้
มันเขียนคิ้วให้เท่ากันอ่ะโคตรง่ายเลย
<laughs> มาเยอะเหลือเกิน
ไม้ไม่ใช่สิ่งช่วยเหลือแล้วไม้คือภาระแล้ว
ตรงนี้วิวสวยนะคะ เห็นทั้งวิวเห็นทั้งน้ำตกเลย
ดี
การนั่งชิลมากตรงนี้ บรรยากาศดีมาก ลมปะทะหน้า
ชิลมากก็ไม่ดีนะเพราะว่า มันชัน
ระหว่างทางขึ้น 15,000 นะคะ ก็จะมีเซเว่นกลางดอยอย่างนี้นะคะ
อันนี้ใครอยู่
มีทุกสิ่งให้เลือกสรร ของร้อนของเย็นมีหมดนะคะ
อีก15,000 15,000ตรงไหน
บรรยากาศนะคะ ลูกค้าเซเว่น เราพักพอแล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป 15,000 ทุกทีนะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ 12,000 อยู่นะคะ ยอด 15,000 กันนะคะ แค่ 15,000 ก็หอบแล้ว ไม่มีรีวิวไหนบอกว่ามันชันขนาดนี้นะคะ โชว์หันหน้ามาเร็ว เป็นไงบ้าง เงียบไม่มีเสียงตอบรับ เนินตรงนี้สวยมากเลยก่อนถึง 15,000 ข้างบนนี้นะคะ ใกล้ถึงแล้ว
ใช่ถูกแล้ว
ชันแล้วต้องปีนป่าย
ครับ
จุดของตรงนั้น
ไม่พอเราขึ้นมานะหมิวเราจะเห็นตรง ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นตรงนู้นแล้วทำให้เรารู้สึกภูมิใจว่าโอ้มาถึงนี่แล้ว
ข้างบนนี้ใกล้ถึงแล้วนะคะ
สนับสนุนก็ไอ้คู่ล่างพื้นแหกไปแล้วครับมือสองครับอันนี้มือหนึ่งครับมือหนึ่ง สรุปขากลับเดินอีกทาง ทางนี้
ถึงแล้วนะคะยอด 15,000 จ้า บรรยากาศบนยอด 15,000 นะจ๊ะ
คือตอนนี้หิวมาก มันกินข้าวไปแล้ว2 กล่องนะ
นี่นะคะก็เป็น บรรยากาศยอดดอย 15,000 นะจ๊ะ
ขึ้นคือรถเดินดอย ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง
ไปต่อแล้วนะครับ เราจะขึ้นไป 30,000 กัน มันก็ชันอยู่นะ คิดว่าตรงหมองๆเนี่ยแหละ น่าจะเป็นจุดที่เราจะต้องขึ้นไป สวยจังเลย ตรงนี้ถ่ายรูปสวยกันมากเลยนะคะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยว
มันเป็นเนินกว้างอะ มุมหญ้าคานี่สวยมากเลย ผ่านทุ่ง และเห็นยอดเขานะคะ ในความชันนั้น ทั้ง ลมเย็นมากเลยนะคะตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็น ยอดดอย20,000นะคะ แล้วก็แวะให้บางคน ทานข้าวทานปลาเติมพลังนิดนึง เดี๋ยวเราจะเดินไปอีก บางคนที่ยังกินข้าวเช้าไม่เสร็จก็จะมาเติมกันตรงนี้นะ <laughs> หิวมากใช่ไหมตัวสั่น
จนสั่นเลยค่ะ
ดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะข้างทาง เราจะขึ้นไป30,000แล้ว ตรงหมอกข้างบน ไปพอขึ้นสูงๆก็จะมีดอกไม้นะคะมี3คน ยืนคุยรอกับเราอยู่ข้างบนนะคะ มีคนเดินทยอยลงมากันแล้วนะคะ ชันอยู่ อีกไกลไหมคะพี่
เอาความจริงหรือเอา
<laughs> ความจริงค่ะ ไกล
อีกสองยอดดอย
ตอนยอดดอย
เป็น เอาไม้มา
เขาบอกว่าอีกสักประมาณ2-3ดอยอ่ะ ดูที่ธงใช่ไหมคะ
มีใช่ค่ะหนูว่าน่าจะใช่
อ๋อ
น่าจะใช่แหละ
ของเรา20,000 ครึ่งนะคะตอนนี้ เฮ้ยเราเห็นแล้วธงไกลๆนะคะ
เห็นธงแล้วพี่มิว
แค่นี้ก็จะถึงแล้วสุดลูกหูลูกตานี่เอง
วิ่งขึ้นมา
เริ่มเปิดนะคะมี แดดแล้ว ถึงแล้วนะคะยอดดอยมะม่วง30,000หมอกเต็มเลย ฝั่ง
มาอีก
เดี๋ยว
เราก็หามุมถ่ายรูปนะมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก
ใช่ไง
เดี๋ยวเราหามุม
มันไม่ได้หยุดที่แค่
กินข้าว
30,000นะเนี่ย
เดินไปอีกนิดนึง
31,000
นะคะ
นี่มันพวก ISO นี่หว่า 31
จุดที่เราจะนั่งพักกินข้าวกันนะคะ
ข้างนั้นใช่ไหมพี่ข้างนั้นปะ
หรือทางนู้นก็ได้
โอเคเดี๋ยวเราจะนั่งทานข้าวเที่ยงกันนะคะตรงนี้ ค่ะค่ะ
เทือกเขาตะนาวศรี
อาหารเที่ยงของเราก็เป็น
ตะนาวศรี
น้ำพริกปลากระป๋องแล้วก็ผัดพริกหยวกนะคะแล้วก็ไข่ต้ม
ตะนาวศรีตั้งแต่ ทางนี้แหละทางตากอะไรลงไป
ค่อนข้างเผ็ดนะคะคนแถวนี้น่า
สุพรรณการอะไรอย่างเงี้ย
จะกินเผ็ดกันทำมันทุกอย่างเผ็ดมากเลย พอเรากินข้าวเสร็จคนก็เริ่มมาตรงนี้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปตรงจุด ที่เขาถ่ายรูปกันค่ะตอนนี้หมอกคลุมเต็มไปหมดเลยจ้า เราได้มะม่วงแล้วนะคะสำหรับมากินที่ยอด ดอยมะม่วง30,000ค่ะ เปรี้ยว เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทยอยเดินลงกันแล้วนะคะ หลังจากที่ถ่ายรูปกันมาเพียงอย่างเพียงพอ จะวิ่งลงดอยยอดมะม่วง30,000ขาลงตาก็วิ่งลงมาก่อนเพื่อนเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นจะเจ็บเท้าแน่นอน หมอกเริ่มลงแล้วค่ะ ลูกหาบลงมาไวมากเลยนะคะ ลงไปอยู่ข้างล่างแล้ว ตอนนี้หมอกเต็มเลยค่ะ หนาวมาก กลุ่มเราก็ตามมาข้างหลังนะคะ มีน้องๆสองคนเดินตามมาแล้วนะคะ จุดที่เรามาหมอกคลุมเลยจ้า อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ มุมนี้สวยมากเลย
Wow. Oh yeah.
ม่อนผาตรงนี้นะ เราเริ่มมองเห็น น้ำตกอีกครั้งหนึ่ง
เหนื่อยเลยอ่ะ
เรามาลงมาถึงเนิน 15,000แล้ว อีกครึ่งทางก็ถึงแล้ว
มันบอกไม่อยู่มันจะมา หน้าตาแบบสงสาร
พวกเราก็เดินตามมาทันแล้วนะคะ บนปิตุโกรถติดยิ่งกว่ากรุงเทพนะคะ การจราจรโคตรหนาแน่นเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว น่าจะถึงแคมป์อีกประมาณบ่ายสอง ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง สวยไหมคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวพ้นป่าไผ่นี้ก็จะถึงแคมป์แล้ว เวลาลงแล้วเขาก็จะลงกันอย่างนี้นะคะ วิ่งเร็วๆค่ะ <laughs> ไม่งั้นจะเจ็บเข่านะคะ ถึงแคมป์แล้วนะคะ เหนื่อยแบบขาลากมากเดี๋ยว จะไปอาบน้ำ ที่น้ำตกกัน ความทรมานของเราได้สิ้นสุดลงแล้ววันนี้ <laughs> นี่คือทำเลน้ำตกของที่แคมป์นะคะ เราจะหาที่เหมาะๆสำหรับเล่นน้ำกัน แคมป์เราก็มีน้ำตกยาวไปนู่นเลยนะคะแคมป์เรายาวมาก
ลองเลยที่ประมาณ 2 ปีข้างหน้า ต่อแล้วหรือเปล่า เธอล้างหัวได้แล้ว
เรามาสำรวจการทำอาหารนะคะ ของแคมป์เรานะคะ อันนี้คุณลุงคำสิงห์ค่ะ
คำสร้อยครับ
คำสร้อย
คำที่อยู่บ้านครับ
<laughs> วันนี้เราจะได้กินฟักทองเชื่อมนะคะ อันนี้เขาทำหลามกะทิให้เราทานนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาดูว่าหน้าตาเป็นยังไง อันนี้คนทำนะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
ซอครับ
ฮะ
ซอครับ
พี่ซอ ค่ะ คนนี้ก็ช่วยนำทางเราด้วยนะคะ วันนี้ การจัดระเบียบ หลามกะทินะคะ พอจัดระเบียบเสร็จแล้วก็จะลักษณะอย่างนี้นะคะ วางเรียงๆกัน <laughs> มีคนจามอยู่ไกลๆนะคะ ของหวานของเรานะคะ หมดฟักทองวันนี้
โอ้ขาเราอยู่นี่
อาหารของเรามาแล้วนะครับ
เอามือ แรกเลย ต้องสองอ่ะ ต้องสองอ่ะ ต้องไปอย่างคิดอ่ะ นี่ไปรอบแล้ว เทียบกับอันนี้น่าจะอร่อย
<laughs> VIP VIP
มือใช้ซีดีอ่ะ
มันมะนาวมันเหมือนส้มโอ
อ่ะเรา
มันเหมือนส้มโอมันไม่เหมือน พี่โดนพึ่ง
หม่าล่านะคะของเราสำหรับปาร์ตี้คืนนี้
นี่พึ่ง
นี่เป็นซองหม่าล่าที่เราทำ
กินเลย
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปกันแล้วนะคะ เริ่มออกเดินทางกลับแล้ว ไปแล้ว มีดรัมเมเยอร์เดินควงไปด้วยนะคะ ไปเลยไปเลยจ้า แสงสวยมาก ทางนี้มันจะชันหน่อยนะคะ ก็จะการจราจรก็จะหนาแน่น ทางนี้แหละ ไม้ติด ไปเลยจ้า ใช่ ก็หัวน้ำพอสมควรนะ ตรงที่เราอยู่อ่ะ เราจะมีนางแบบประจำทริปอยู่คนหนึ่งนะคะ ทุกคนจะต้องถ่ายเธอ แล้วก็ มีวิว
ต้นข้าวโพดอ่ะ
เลิศที่สุด
ก็เป็นทริปที่ น่ารักมากครับไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมพี่ตัก
ไม่เหนื่อยนะเบาๆชิวๆ เหมือนเดินในทุ่งลาเวนเดอร์
ใช่
<laughs>
อยากให้ทุกคนมา
เฮ้ย บรรยากาศนะคะ ก็ต้องเปียกๆกันอย่างนี้นะคะ ขากลับก็แสงสวยมากเลยจ้า แดดดีมาก สวัสดีครับ เดี๋ยวต้องไปตามเซ็นเซอร์เบียร์นะเนี่ย วันที่เรากลับแดดออกพอดีนะคะ โชคดีที่2วันที่เราขึ้นเขา แล้วขาไปไม่มีแดด ไม่งั้นเราตายแน่นอนเลย นี่ดูวิว เย้ <laughs> ข้างๆมาเลยเดินข้างๆมา เออ รอดแล้ว
ฟิล์มรักรองเท้ายิ่งชีพครับ
<laughs>
เกลียดล้าง ไม่บอกห้ามเพื่อนนะกระป๋อง
เออ มา เดินเข้ามา เดี๋ยวข้ามมาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้มีทางเดินลง โอเค ไป ไม่ใช่ นั่น แดดออกน้ำจะแห้งไม่มีค่ะ <laughs> ขอบอก อันนี้เป็นคลองสุดท้ายก่อนออกนะคะ แล้วก็ มาแวะล้างรองเท้ากันนะคะ หลังจากที่มันเปรอะ กันเหลือเกิน จะไม่น่าจะเจอโคลนแบบเละๆล้างเสร็จก็ไปกันต่อนะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็น เขียงนาสุดท้ายแล้วจะทางออกแล้ว เส้นทางก็จะมี เซเว่นชาวดอยนะคะตลอดทางเลยนะคะ น่ารักจีชี
2 1 2 3
ถึงแล้วตรง เพิงข้างหน้านี้ก็ใช่แล้วค่ะ มีรถจอดรอเราอยู่นะคะ ถึงแล้วนะคะ เย้นี่รถของเรา เราก็พักทานน้ำก่อนเดินทางกันนะคะ สวัสดีค่ะ
กินเปื่อยแล้ว
เตรียมพร้อมรับการกระแทก
<laughs>
เข้าใจอารมณ์ตอนแบบ
อ่ะเหรอโอเคแกลงได้ฉันไปแล้ว เขามั่นใจในฝีมือเราขาลงไง
มั่นใจไงกูใจขาลงเนี่ย
ตั้งแต่เราตกแล้ว
ดูได้ดูได้จากน้ำตกไงว่าโอ้โหมันได้เว้ย ตอนน้ำตกก็ไม่ได้รอนะมันก็ไปของมัน
ตอนนี้นะคะเราก็ มาถึงที่คำสิงห์โฮมสเตย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อาบน้ำนะคะ แล้วเราก็จะทานข้าวกันก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพกัน นี่เป็นหน้าตาอาหารของเรานะคะ
คือแบบอยากกินยำถั่วพูมาก
ใครเมื่อวานพูด
<laughs>